การอยู่ไฟหลังคลอดของมารดา มีสืบมาตั้งแต่อดีตกาล โดยความรู้ของนักปราชญ์จากชาวบ้าน ได้มีการแพร่หลายรู้ทั่วกัน เริ่มจากมีความเชื่อเรื่องรักษา ช่วยเยียวยาสมานแผลให้เข้ากัน น้ำคาวปลาขับออกมาได้เร็ววัน กายานั้นผ่อนคลายห่างโรคภัย ภูมิปัญญาการอยู่ไฟ คือขั้นตอนปฏิบัติสำหรับหญิงหลังคลอด ที่จะช่วยทำให้คุณแม่ฟื้นตัวเร็ว หรือที่เคยได้ยินกันบ่อยๆว่า มดลูกเข้าอู่ เพราะร่างกายของผู้หญิงหลังคลอด ผ่านความเครียดจากการอุ้มท้อง และการคลอดมาอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นการอยู่ไฟในปัจจุบันจึงเปรียบเสมือนเวลาพักของคุณแม่ ให้ทั้งร่างกายและจิตใจได้พักผ่อน และภูมิปัญญาการอยู่ไฟ เป็นภูมิปัญญาด้านศิลปวัฒนธรรม และขนบธรรมเนียมประเพณี ที่เป็นแบบแผนการดำเนินชีวิต ที่ได้มีการปฏิบัติและสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน อีกทั้งยังเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยที่มีมาแต่อดีต ซึ่งในแต่ละภูมิภาคจะมีลักษณะภูมิปัญญาที่แตกต่างกันไป โดยในภาคใต้บุคคลที่เป็นหลักในการดูแลหญิงตั้งครรภ์คือหมอตำแย ส่วนไทยมุสลิมเรียกว่าโตบิแด ในพื้นที่ภาคใต้ นอกจากจะมีภูมิปัญญาการอยู่ไฟของกลุ่มไทยมุสลิมแล้ว ยังมีภูมิปัญญาของกลุ่มไทยพุทธ ที่มีลักษณะแตกต่างกันออกไป ของกลุ่มไทยพุทธในภาคใต้จะมีลักษณะคล้ายคลึงกับภาคกลาง ส่วนที่แตกต่างกันก็คือภาคใต้จะใช้ก้อนเส้าเป็นตัวประคบ เพื่อให้มดลูกเข้าอู่ได้ดี และมีการบำรุงร่างกายด้วยอาหาร และข้อห้ามที่แตกต่างกัน สำหรับลักษณะการอยู่ไฟหลังคลอดแบบพื้นบ้าน จะเน้นในการใช้ความร้อนจากก้อนเส้าหรือลูกประคบ มีการดื่มยาต้มสมุนไพรและอาบน้ำสมุนไพร โดยอุปกรณ์ที่ใช้ในการอยู่ไฟนั้น จะได้แก่ ก้อนเส้า แค่ไม้หรือไม้กระดาน อังโล ไม้ฟืน แผ่นสังกะสีหรือกะละมังเคลือบ หม้อต้มหรือกาต้ม ลูกประคบสมุนไพร ผ้าขาวบางขนาดสี่เหลี่ยมด้านเท่า สำหรับสมุนไพรที่ใช้ในการอาบน้ำสมุนไพร จะได้แก่ ใบขี้เหล็ก สรรพคุณช่วยรักษาอาการเหน็บชาขับระดูขาว ใบกล้วยพองลาหรือใบกล้วยตานี สรรพคุณแก้ผดผื่นคันตามตัว ใบปุดใหญ่ สรรพคุณยอดอ่อนและใบอ่อนใช้ปิดแผลเป็นยาห้ามเลือดได้ การบูรสรรพคุณช่วยบำรุงธาตุขับเหงื่อ ลดอาการเคล็ดขัดยอก ตะไคร้สรรพคุณขับเหงื่อขับลม ช่วยลดความดันโลหิตได้ มะกรูด กระตุ้นให้ร่างกายผ่อนคลายความตึงเครียด ใบข่า สรรพคุณขับลมในสตรีหลังคลอดบุตร ช่วยแก้เมื่อยตามข้อ ใบมะขาม ช่วยในการขับรกของทารก ขับเลือดลมได้ดี และช่วยในการสมานแผลได้ ขั้นตอนการอยู่ไฟแบบพื้นบ้าน จะเริ่มโดยการให้มารดาหลังคลอดอาบน้ำร้อนสมุนไพร พร้อมกับนวดคลายเส้น และมีการอ่านคาถาขณะนวดคลายเส้นด้วย ในช่วงนี้มารดาหลังคลอดจะต้องกินน้ำร้อนเป็นประจำเช้าเย็น หลังจากนั้นก็เริ่มทำการอยู่ไฟ โดยการก่อไฟในอังโล่วางไว้ข้างแคร่ที่มารดาหลังคลอดนอน และให้มารดาหลังคลอดนอนตะแคง หันหลังให้กองไฟ จากนั้นนำก้อนเส้ามาผิงไฟ เมื่อร้อนได้ที่แล้วก็นำผ้ามาห่อก้อนเส้าและนำมาประคบที่หน้าท้องน้อยของมารดาหลังคลอด หลังจากนั้นก็นวดคลายเส้นตามส่วนต่างๆของร่างกายอีกครั้ง โดยการอยู่ไฟนี้จะต้องอยู่ติดต่อกัน เจ็ดถึงสิบ วัน ซึ่งสิ่งสำคัญในขณะทำการอยู่ไฟ คือการห้ามให้มารดาหลังคลอดออกจากบ้านเป็นอันขาด นอกจากนี้ยังมีการอยู่ไฟหลังคลอดแบบสมัยใหม่ ซึ่งมีหลายวิธี เพราะการแพทย์แผนไทยประยุกต์ได้รับการสนับสนุนให้แพร่หลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเข้ากระโจมสมุนไพร เพราะการเข้ากระโจมเพื่ออบไอน้ำที่ต้มจากสมุนไพรนานาชนิด จะช่วยทำให้รูขุมขนขับของเสีย และทำให้ผิวเปล่งปลั่งขึ้น อีกทั้งยังมีการนาบหม้อเกลือ โดยความร้อนจากหม้อเกลือจะช่วยทำให้รูขุมขนเปิด สมุนไพรจะซึมเข้าสู่ผิวหนัง เพื่อช่วยขับน้ำคาวปลาได้ดี และช่วยทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น
ข้อดีของการอยู่ไฟ ร่างกายมีความอบอุ่น เพราะความร้อนถูกพาไปทั่วร่างกาย โดยการไหลเวียนของเลือด แผลฝีเย็บแห้งเร็ว และลดการอักเสบ เพราะมีการเจริญและฟื้นตัวของเซลล์เนื้อเยื่อจากเม็ดเลือดแดง กระตุ้นการหดรัดตัวของมดลูก ช่วยให้มดลูกเข้าอู่และขับน้ำคาวปลา ส่งเสริมความสุขสบาย ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย มีความสดชื่น เพราะความร้อนช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว จึงกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตสู่กล้ามเนื้อ และเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ ถ้าหากไม่ทำการอยู่ไฟ เมื่อมีอายุมากขึ้น จะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ปวดกระดูก ชาตามปลายมือ ปลายเท้า ขาไม่มีกำลังเวลาเดิน มีอาการหนาวสั่นเมื่อฝนตกหรือมีอากาศเย็น ประจำเดือนจะมาไม่ปกติ จากเคสกรณีที่ได้ไปศึกษามา มีอายุปัจจุบันเฉลี่ยอยู่ในช่วงอายุ หกสิบเจ็ด ปี อายุที่เริ่มทำการอยู่ไฟ เฉลี่ยอยู่ในช่วงอายุ สามสิบสาม ปี และเป็นศาสนาอิสลาม ภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวน สี่ ราย จังหวัดพังงาจำนวน หก ราย สถานภาพแต่งงานแล้ว และส่วนใหญ่ไม่มีโรคประจำตัว แต่บางรายที่มีโรคประจำตัวคือ โรคความดัน เบาหวาน และเม็ดเลือดจาง การดำเนินชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จะประกอบอาชีพค้าขายและการเกษตร บางท่านเริ่มมีการเรียนรู้ภูมิปัญญาการอยู่ไฟตั้งแต่เด็กๆ หลังจากนั้นได้มีการแต่งงานในช่วงอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี และได้ย้ายที่อยู่อาศัยเข้าไปอยู่ที่บ้านสามี และได้เริ่มทำการอยู่ไฟตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบสอง ปี ชุมชนจะอยู่ห่างไกลจากโรงพยาบาล การบริหารจัดการภูมิปัญญาการอยู่ไฟจะทำที่บ้านของมารดาหลังคลอด ในเรื่องสมุนไพรต่างๆ หมอพื้นบ้านจะเป็นคนจัดการ ส่วนสามีและญาติของมารดานั้น จะจัดการและเตรียมในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำอยู่ไฟ ส่วนใหญ่จะทำการอยู่ไฟในช่วงเช้า ในหนึ่งเดือนมี สามถึงห้า เคสที่ได้ทำการรักษา รายได้เฉลี่ยต่อเดือน หนึ่งพัน ถึง สองพันห้าร้อย บาท เนื่องจากส่วนใหญ่ไม่มีการกำหนดค่ารักษา เพียงเพราะต้องการนำความรู้ที่มีมาใช้ในการรักษา เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงการรักษาได้ เวลาในการรักษาต่อเคส สามถึงเจ็ด วัน ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคล
การเกื้อหนุนของสมาชิกในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวได้ช่วยกันหาสมุนไพร ฟืน และประดิษฐ์แคร่สำหรับใช้ในการอยู่ไฟ ลักษณะความสัมพันธ์ของภูมิปัญญากับสิ่งแวดล้อมต่างๆ สิ่งแวดล้อมในแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกัน ทำให้วิธีการอยู่ไฟในแต่ละพื้นที่แตกต่างกันด้วย ภาคใต้จะเน้นการใช้ก้อนเส้าในการทำการอยู่ไฟ การใช้แค่ไม้ไผ่ ใช้ไม้สนและไม้ยางมาทำเป็นเชื้อเพลิง และภาคใต้จะเป็นพื้นที่ราบสลับเนินเขา ทำให้มีน้ำตกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหลายแห่ง คนในชุมชนจึงนำก้อนหินจากน้ำตกมาใช้เป็นก้อนเส้าเพื่อทำการอยู่ไฟ จะเห็นได้ว่าภูมิปัญญาการอยู่ไฟมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพากันกับสิ่งแวดล้อมในแต่ละพื้นที่ การอนุรักษ์และแนวทางในการอนุรักษ์ภูมิปัญญา ได้มีการร่วมกันจัดตั้งชมรมนวดแผนไทยและสมุนไพรพื้นบ้านตำบลนาเคียน รวบรวมผู้ที่มีภูมิปัญญาของท้องถิ่นและปราชญ์ชุมชนในหมู่บ้าน เป็นแกนนำแม่อาสา ให้บริการนวดฟื้นฟูสภาพกลุ่มมารดาหลังคลอด และได้มีการบรรยายให้ความรู้สาธิตขั้นตอนต่างๆ และประโยชน์ของการอยู่ไฟหลังคลอด ให้คนในหมู่บ้านและมารดาที่กำลังตั้งครรภ์ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ภูมิปัญญาให้คงอยู่ในรุ่นหลังต่อไป โดยการถ่ายทอดภูมิปัญญาและกระบวนการถ่ายทอด จากการศึกษาไม่มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาจำนวน เจ็ด ราย และมีการถ่ายทอดภูมิปัญญาจำนวน สาม ราย กรณีศึกษาแรก หมอนาบได้สืบทอดภูมิปัญญาให้กับลูกสาวชื่อนางไมมูเนาะรักไซทองอายุ ห้าสิบสี่ ปี โดยกระบวนการถ่ายทอดคือการที่หมอนาบได้ฝึกสอนนางไมมูเนาะทำให้นางไมมูเนาะเกิดการซึมซับและเรียนรู้จนเกิดความชำนาญ สิ่งที่หมอนาบถ่ายทอดให้กับลูกของตนได้แก่การนวดคลายเส้น การอยู่ไฟ และการคัดท้อง กรณีศึกษาที่สอง ยายฟีย่าได้สืบทอดภูมิปัญญาให้กับลูกสาวชื่อนางออนิชาคาวิจิตรอายุ สี่สิบเจ็ด ปี โดยกระบวนการถ่ายทอดคือการที่ยายฟีย่าฝึกสอนนางออนนิชาและนางออนนิชาได้ติดตามมารดาทำให้เกิดการซึมซับและเรียนรู้จนเกิดความชำนาญ กรณีศึกษาที่สาม หมอไหมถ่ายทอดภูมิปัญญาโดยวิธีการองค์ลง โดยคนที่องค์ลงนั้นจะต้องใกล้ชิดกับคนที่รักษาในปัจจุบัน และต้องเป็นคนในตระกูลเดียวกัน รวมถึงต้องมีความรู้พื้นฐานในการรักษานั้นด้วย การสร้างสรรค์และการพัฒนาภูมิปัญญา ในอดีตมีการก่อไฟบนพื้นดิน เนื่องจากพื้นที่ที่ใช้ในการรักษาส่วนใหญ่จะมีพื้นที่เป็นลานดิน แต่ในปัจจุบันได้มีการผลิตอั้งโล่ขึ้นมา จึงได้นำมาใช้แทนการก่อไฟในรูปแบบเดิม เพื่อสะดวกในการรักษามากขึ้น และในอดีตมีการใช้ก้อนเส้ามาประคบร้อน แต่ในปัจจุบันได้มีการพัฒนามาเป็นลูกประคบรวมสมุนไพรเข้าด้วยกันแทน เพื่อความสะดวกในการใช้งาน และเนื่องจากมารดาหลังคลอดที่มาทำอยู่ไฟนับถือศาสนาอิสลาม จึงเลือกนำคาถาหรือที่เรียกว่าดูอาในศาสนาอิสลามมาใช้อ่าน และขอพรต่อพระเจ้าขณะทำการอยู่ไฟ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการสร้างสรรค์ภูมิปัญญา การสร้างสรรค์ภูมิปัญญาที่เกิดจากการดำรงชีวิต หมอพื้นบ้านทุกคนมีวิถีการดำรงชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีที่แตกต่างกัน แต่ก็ล้วนมีความผูกพันและพึ่งพาอาศัยธรรมชาติ ทำให้มีความรู้เกี่ยวกับการทำมาหากิน สร้างสรรค์ภูมิปัญญาเพื่อความอยู่รอด การสร้างสรรค์ภูมิปัญญาที่เกิดจากความเชื่อ หมอพื้นบ้านทุกคนมีความเชื่อว่าการอยู่ไฟช่วยให้ร่างกายของหญิงหลังคลอดคืนสู่สภาพปกติ เชื่อว่าการอยู่ไฟจะช่วยฟื้นฟูสภาพหญิงหลังคลอดได้ดี ทำให้มดลูกเข้าอู่เร็ว เลือดลมดีขึ้น การสร้างสรรค์ภูมิปัญญาโดยอาศัยประสบการณ์ หมอพื้นบ้านส่วนใหญ่ได้กล่าวว่าก่อนที่จะมาทำการอยู่ไฟเมื่อก่อนได้เรียนรู้จากยายหรือแม่ มีการสังเกต การจดจำ และการฝึกปฏิบัติจนเกิดความชำนาญ การประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต มีการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการหาอุปกรณ์ที่ใช้ในการอยู่ไฟ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้นั้นสามารถหาได้เองตามธรรมชาติ ไม่ทำให้สิ้นเปลืองเงินในการซื้อ ทำให้เห็นถึงความพอประมาณในการใช้เงินและมีเหตุผลในการใช้อุปกรณ์ต่างๆ และการออกแบบแคร่ว่าจะทำในลักษณะใด เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับมารดาหลังคลอด และยังมีการปลูกพืชผักผลไม้ไว้รับประทาน เช่น พริก ตะไคร้ กล้วย มะม่วง เป็นต้น มีการใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น ไม่ฟุ่มเฟือย มีการเก็บออมเงินไว้ใช้จ่ายในยามที่จำเป็น